ฮัลโหล ใครที่เรามาอยู่ไหนกัน เราอยู่จังซีลอนนะ อยู่โซนตุ๊กตาของเล่นนี่ สวยไหมน่ารักอ่ะ
อืม
ดูจิหน้าเหมือนกันนะ สามแม่ลูก ก็อยากซื้อให้ลูกนะ
แป๊บนึง
แต่ว่า ลูกเล่นไม่เป็น ขายค่ะ ตัวนี้ขายค่ะ ยืน ไอ้เหรอหนูอยากได้ตุ๊กตาตัวไหนไหม ฮะเอาขาอ่อน โอเค ขอตัวอ้าวอีนี่ ขอตัวไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวให้เพื่อนไปจ่ายตังค์ก่อน โอเค บ๊ายบาย
อ่ะมองกล้อง จุ๊บ